เอาละท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อันดับ 1 เป็น RRQ Athena 124 แต้มครับ อันดับ 2 ฮะ MiTH มาแล้วครับ
เฮ้ย
102 แต้ม อันดับ 3 ฮะ The Mid JR 101 แต้ม
ครับผม
อันดับ 4 Qconfirm 92 แต้มครับ
อันดับ 5 FaZe Clan ครับ 91 แต้มครับ อันดับ 6 เป็น King of Gamer Club 75 แต้ม อันดับ 7 เป็น Sharper Esport 72 แต้ม อันดับ 8 เป็น Power 88 KBS 69 แต้มครับ อันดับ 9 LYNX TH ครับผม 61 แต้มเท่ากันกับ Purple Mood นะครับ อันดับ 11 เป็น FW Esport 57 แต้มครับ กับการแข่งขัน
วงวันนี้ วง 3 รอบที่ผ่านเนี่ยนรกนะฮะ
<laughs>
วงซ้ายไปเลยไหมฮะ
นี่ไงล่ะฮะ ผมบอกเลย
เอาละฮะ แล้วยิงฟรีมาจังหวะนี้ผมล็อกยิงฟรีมาครับเอครับมาช่วยยิงครับน็อก MJR เรียบร้อย MJR โดนเกมจากเกมของชาร์เปอร์
สู้ขาดใจเหมือนกันนะตัวนี้
แล้วแฟนบาสิกจังหวะนี้ไปน็อกซูเปอร์บีครับ ไฮคอร์สครับโดนน็อกไปเหมือนกันนะครับและ24 TR เนี่ยเจ็บหนักนะแต่คือเหมือนนิ้มเนี่ยต้องจงใจจะยิง cover เฉยเพื่อให้
ครับ
VG เนี่ยหนีออกมาให้ได้ครับแล้วมัสเมโลจังหวะนี้ไปเก็บซูเปอร์บีออกจากเกมไปครับ Concentrate Esport ครับทำได้ดีเหมือนกันได้แต้ม kill มานะครับ
ดูอินฟลิกซ์นะครับผมไปนอกข้างหน้าของ
อ้าว
Baby Fat ครับ
นี่เลยครับซันฮอกพีอาร์ครับและเบบี้แฟนครับโดนเก็บเกมไปลิงฟิกจะกดต่อไงแล้วมาสเมโลจังหวะนี้ไปน็อกบอลทูบีได้เหมือนกันแล้วได้มาต่อครับอิงฟิกครับอิงฟิกว่าไงคอนเซนเทรตหลังหินว่างยีลาเรียบร้อยจบ16ครับ
งามไส้และฮะไฮควอตครับ จบไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
เป็นการไฟท์กับ Concentrate นะ
สนิมไฮคอร์สครับไปซะแล้วนะจบ16ไป
ครับ
รถเฟียสจะมีใครไปช่วยได้ไหมครับรู้สึกสโตนจะถึงตัวแล้วครับไล่ตีจังหวะนี้ไปน็อกเอ็กเอ็กเอ็กครับของเดอะมิดเจอาร์ไล่ตีครับไปเก็บเอ็กเอ็กเอ็กออกจากเกมไปเอาละครับรถเฟียสครับเริ่มมา
โอ้
regroup กับเพื่อนแล้วครับแบบนี้ก็อุ่นใจสำหรับแฟนคลับของ
โอ้โห
MiTH ครับแล้วบอสซ่าจังหวะนี้เป็นน้องอิงฟิกครับของ Concentrate Esport ครับ KOG แล้วแฟนบาสติกครับจะเดินงัดเลยหรือเปล่าครับแฟนบาสติกค้ำให้เพื่อนอยู่นะครับแฟนบาสติกว่าไงแล้วจาวิทจังหวะนี้ไปน็อกไกเลอร์ได้เหมือนกันครับสำหรับทาง FW Sport โดนน็อกไป
คอนเซนเทรตเหลือ3คนนะตอนนี้แล้วจาวิสครับแม่ไปเก็บไกเลอร์ออกจากเกมไปเหมือนกันแล้วดูสเปรย์ใส่แล้วเรียบร้อยครับบอสซ่าครับไปน็อกแฟนบาสติกนะครับ
คือแกเดินเข้ามางัดเอาดื้อๆเลยครับสำหรับ KOG ครับดูครับแกไฟไม่ยั้งเลยแล้วมัสเมโลไปน็อกคอนเซปต์ได้แล้วบอสซ่าต้องนอนก่อนเพราะมีตัวด้านซ้ายฉีกออกมาเป็นจัสแคลรี่จัสแคลรี่ว่าไงจัสแคลรี่จะดึงแล้ววิวดูไปด้วยจะดึงแล้ววิวดูไปด้วยแล้วกำลังจะดึงเสร็จอีกภายใน1 วินาทีดึงเสร็จพอดีครับเอาเลยครับจัสแคลรี่ยังไม่หมดแค่นี้แล้วบอสซ่าว่าไงแล้วมาเชเต้ระเบิดน็อกแซสคิวของ
อุ้ย เฮ้ย
FW Sport แล้วบอสซ่าย่อนระเบิดลงไป เปลี่ยนเกมไหมฮะไม่โดน
โอ้โหเอาแล้วครับ
โดนไปนิดนึงโดนไปนิดนึงไม่น็อกฮะจัสแคลรี่ฟังเสียง
แบบนี้ลำบากเหมือนกันครับสำหรับ KOG ครับคือแกไม่รู้ตำแหน่งตรงนั้นเลยนะครับ
เฮ้ย จริงครับแล้วตาผมบอดไหมเมื่อกี้จัสแคลรี่มี first aid 14 อันฮะ
เอาดีๆเหอะ
จริงฮะจัสแคลรี่เมื่อกี้
ไม่เอาอย่างอื่นแล้วนะฮะที่พกมา
<laughs> โอ้โห
<laughs> ระเบิดกระสุนอะไรไม่เอาแล้วครับ
บอซ่าครับ อะดรีนาลีนช็อตก่อนเลยครับสำหรับบอสซ่าของ King of Gamer ครับ
โอ้โหพร้อมจุ่มวงนะฮะ14 อันนะครับ
เนี่ย ไม่สู้เนี่ยเห็นไหมครับพี่อาร์ตคือ ประมาทไม่ได้เลยครับแล้วดูไอตีเจ้านี้ไปน็อกทางเคลวินครับ คือ
เพราะถ้าฝืนต่อเนี่ยแล้วไฟมันปิดยากนะตีอื่นมาอีกนะครับ
เสี่ยงอ่ะ เนี่ยสันฮอกนะอะไรครับต้องแปะ smoke ช่วยเพื่อนก่อนครับแล้ว AW Sport ครับกับทีมหมายเลข4อย่างไวแคนครับจะโดนสู้กันแล้วไอตีจังหวะนี้ไปน็อกมาเชนเต้ครับ
แล้วดูจาวิสครับ จาวิสยังถือไซก้ารอรับอยู่
แล้วยังไงดีครับจาวิทครับน็อกอยู่2มาเชนเต้โดนซ้ำไปกำลังจะไหลตายแล้วนะครับแล้วเดินซ้ายมาไอตีไปเกมมาเชนเต้จากเกมแล้วดูครับไซก้าจังหวะนี้ไปน็อกได้แล้วไซก้ามันลั่นไม่ทันจริงๆครับเป็นเวกเตอร์ไวกว่า
โอ้โห เข้ามาชาร์จดิวให้ C9 ครับผมไปน็อกใส่ทางซูเวนครับเมื่อกี้
โอ้ไอตีครับจะต้องวิ่งมาแล้วครับไอตีบอกเพื่อนรอก่อนแล้ววงมาฮะพี่อาร์ต้ฮะ
โอ มีสิทธิ์จบขวานะครับแบบนี้ ก็ยังไม่ชัวร์อยู่ดีฮะ <laughs> ดูจากการเด้งของวงวันนี้แล้ว
ไม่ชัวร์พี่อาร์ต คือ ผมพูดตรงนะมีลางสังเห่าครั้งนี้
ครับผมทั้งหอนะ
บู๊
<laughs>
มันจะจบบ้าน QC นะ อาราไดฮาร์ดครับไปน็อก DAC ครับของแซดบอยครับแล้วลาซิโอจอนี้ไปน็อกควิกควิกครับของแซดบอยเหมือนกันแล้ว DC โดนซ้ำมาจากเกมจากไดฮาร์ดไปลาซิโอ headshot ควิกควิกออกจากเกมครับ Qconfirm ครับได้ไป 2แต้มคิวขึ้น
ใช่ครับ
scope ค้างๆไว้อยู่สำหรับลาซิโอแล้วเวจีจังหวะนี้ไปเก็บ24ทีออกจากเกมไปเหมือนกันครับแหม่เดอะมิดเจอาร์ครับมีปัญหาแล้วนะโดนตัดแข้งตัดขาไปบ้างเหมือนกันครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วคอนเซนเทรตมาแล้วตรงนี้บูชาครับไปน็อกเฮดช็อตใส่ออนไลน์24แล้วเรียบร้อยเก็บออนไลน์24ออกจากเกมทันทีครับจากบูชาร์ก
โอ้เฟสแคนนะปะทะกับ MiTH ครับแล้วดูนอนตรงนี้ครับบาก้าครับขึ้น scope อยู่ตรงไกลๆเป็น Concentrate Esport และอาม่าพีไฟไปอาม่าพยายามจะกดใส่และคิวจอนี้เป็นน้องเฟรมโคครับของแซดบอยครับแล้วฟุก TS ไปเก็บซุป77ออกจากเกมไปจากลิงก์ TH
คอนเซนเทรตอ้าวแล้วอาม่าครับแม่ไปเปิดน็อกใส่มาร์ชเมลโล่ครับ ยังต่อเนื่องอยู่กับ fight ต่างๆตรงนี้ครับ
โหมันนัวเนียไปหมดแล้วฮะซานฮอกคือสังเกตนะพอคนโดนเห็นก็ไม่ค่อยกล้าเดินเท่าไหร่นี่คือซานฮอกพีอาร์คือกลัวโดนคนอื่นยิงแจมด้วย
ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง
คือพื้นที่มันเล็กครับ ดูว่าอิงฟิกครับว่าไงดี
คือบางทีถ้ารู้สึกว่าจบ fight ได้ไม่เร็วพอเนี่ยคือหนีเลยนะ
เนี่ยคือก็ยังหน่วงๆอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้จะยังไงดีครับสำหรับ Concentrate Esport ครับเพราะด้านหน้าเนี่ยโหยืนรับกันหน้าสลอนเลยฮะ
ริง TH และเรียบร้อยครับบอสซ่าได้คิวจากแฟนบาสติกไปโอ้โหนี่ไง
เรียบร้อยครับเกาะขวาแล้วครับแล้วอย่างที่เราพูดไหมฮะเฟสแคนครับท่านผู้ชม
โอ้โห
อยู่เมืองที่ลงตอนแรกออกมาบริเวณไฮกราวบ้านบนหัวบูสแคมป์กลับไปในเมืองฮะ
เอามารับตรง ใช่ครับ
รับเต็มแล้วตรงนี้ครับสำหรับเฟสแคนครับผมบอกเลยโอกาสเป็นของพวกเขาแล้วอยู่ที่พวกเขาแล้วครับพี่อาร์ตว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับ
ถูกต้องครับ Qconfirm พยายามจะเคลื่อนตัวเข้ามาได้แล้วนะครับและ RQ เข้ามาแล้วเช่นกันแต่หลัง RQ เป็นชาร์เปอร์และขวาเป็น Link TH
โอ้โหแล้วเอาแล้วฮะตอนนี้หมายเลข1 QC ขยับขยื่นเข้ามาเหมือนกันครับจะเกาะทางด้านซ้าย
โอ้แล้วเดอะมิด JR เข้ามาเจอ MiTH ครับ แล้วดูเขาขวาล่างมาตรงนี้แล้วคอนเซนเทรตสเปรย์เลดดอทโอ้โห
แล้วแกไม่มี first aid ไม่มีอะไรแล้วแต่กดไปไม่นอนแล้วคิสิวัตได้แต้มจากอิสแป้งไปอิงฟิกจะวิ่งไปงัดแต่ลืมไปว่าเอ้ยระวงฟ้ามาแล้วมาโดนน็อกไปเหมือนกันอิงฟิกจะวิ่งตัวโล่งๆไป MM จะต้องเดินมา scope ใกล้ขึ้นครับเพราะว่าอาม่าน็อกอยู่
ดูครับท่านผู้ชมครับ MM
ดูครับต้องมาระยะใกล้ขึ้นครับสำหรับ MM แล้วจูดาเจ้านี้ไปน็อกทาง C9 ครับแล้วจูดาไปซับ C9 จากเกมไป MM มา cover ก่อนเพื่อนน็อกอยู่หนึ่งตั้ง scope คูณสามมายิงลงๆจังหวะนี้ไม่น็อก
โอ้
reload ครับ MM
ขาดไปนิดนึงนะจังหวะการดึงลงมาเมื่อกี้นี้ครับแล้วดูเขา2 kill จาก KLG
โอ้แล้วบาก้าครับเหมือนจะเห็นแล้วโดนเคาะมาต้นไม้แล้ว RQ อยู่ใกล้ๆเหมือนกันเอาเลยครับ KOG บาก้าครับเพนคิลเลอร์ก่อนครับโดนฟุกเทสเนี่ยล็อกขาดไว้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเขาไปชุบเพื่อนครับ
ถูกต้องฮะ มีอยู่2คนนะครับบอสซ่ากับบราก้าแล้วโดนยิงมาเหมือนกันแล้วขวาก็มีแล้วโอ้โหเหลือ้ 1นะตรงนี้
โอ้ยโอ้ย โอ ย โอ้โหแล้วต่อไป MM เรียบร้อย MM ครับไปน็อกอิงฟิกครับของ Concentrate Esport D2E เจ้านี้ไปน็อกบาก้าจนได้ แล้ว D2E ไปซับบาก้าจากเกมไปนี่เลยครับมันหลายทิศทางเหลือเกินสำหรับตี้นี้แล้ว MM ยิงสเปรย์ไป headshot อิงฟิกออกจากเกมไป
เอาละครับผมเหลือจัสแคลรี่คนเดียวนะครับคอนเซนเทรตครับด้านนอกวงตรงนี้ครับ ตัดเข้ามาที่เอเมลแล้ว G9 ไปน็อกใส่ฮาเดสได้อีกแม่ชาร์เปอร์โดนกระหน่ำตรงนี้แล้ววินทอเรสไปน็อกใส่มินซี่แล้วดูเขาจาวิสครับไปน็อกใส่อเวจีของชาร์เปอร์แล้วจาวิสได้ kill อเวจีไปเลยครับ
เอาเลยครับแล้วจาวิสครับนี่ครับไปซ้ำฮาเดสด้วยครับพี่อาร์ตครับแล้ววิทอเลสครับไปเก็บมินเซียจากเกมไป
โอ้โห
D2E ไป headshot จาวิสน็อกไปครับ
เอาละครับผมแม่เมื่อกี้นี้กำลังโหดๆอยู่เลยนะครับ จาวิสน็อกอยู่นอกวงแล้ว D2E พยายามจะ scope หาหรือเปล่าอยู่แล้วครับตรงนี้สเปรย์พีไฟไว้ครับนิมส์และเรียบร้อยจาวิสไหลตายวงไปครับ RQ ครบ4คนนะแล้วมี2 kill แล้วครับ
และนี่ฮะไม่เดือดร้อนฮะ นี่เขาเรียกว่าปกติเรามีแต่ข่าว310องศา
ครับผม
สำหรับเอสเนี่ยยิง310องศาครับผม
ถูกต้อง ทุกทางฮะ
ฮะ
ครับผม
โอ้โห
อุ้ยแล้ววงหนีบูสแคมป์ออกมาว่ะเอาแล้วครับ
เอ้า MITS ฮะอยู่ตรงนั้นนะ
บ้านชั้นเดียวอีกแล้วฮะ
เอาเลยครับท่านผู้ชม
<laughs>
โอ้โหแล้ว
อย่างที่เราเห็นสภาพนะฮะ
ครับ
มีบ้านอยู่แต่จะอยู่ไม่ได้ถ้าโดนชาร์จบ้านนะครับ
เอาแล้วเดี๋ยวต้องดูครับเพราะว่าแต่ว่าจะชาร์จยากหน่อยพี่อาร์ตเพราะว่ารู้ว่าส่วนมากตอนนี้มันอยู่ทางซ้ายหมดเลย
เขาจะเจอกันเองก่อน
ตอน มิดเนี่ยที่เดียวเลยฮะก็คือ The Mid JR ถ้าไม่พลาด top 3ฮะ MITS
ครับ
เดี๋ยวต้องดูนะฮะ
เอาแล้วครับ
แต่ที่มีปัญหาเนี่ยคือหมายเลข7นะ RRQ ครับกำลังเคลื่อนตัวไปเจอกับ Link TH ครับ
ใช่ครับ
จำเป็นครับแล้วอาราซิโอจังหวะนี้ไปน็อกจูดาสครับแซดบอยครับแล้วพริมโคเขาจังหวะนี้ไปน็อกซิกแซกเทรดน็อกมาเหมือนกันของแซดบอยไปแล้วพริมโคไปเก็บซิกแซกจากเกมไปแล้วมาท้าเยือนถึงบ้านเกิดถ้าบูสแคมป์เดินใดเข้ามาแล้วคิวไปน็อกปิกาชูได้แล้วจูดาสเฮ้ยจะเข้าเมืองคิมเซลบอกติดใจฮะ
อ้าว นั่นดิฮะ
ยังไม่อยากเข้าเห็นข้างบนอยากยิงก่อน
แม่จะเสียจังหวะไปเองหรือเปล่าครับตรงนี้เพอร์มูดครับแล้วตัดมาที่ลาซิโอไปน็อกทางด้านนิวเอ็กซ์ของ IMPORTANT แล้วเรียบร้อย B11 โดนน็อกไปจากฟลุกทีเอชครับโดนระเบิดไปแล้วอาวินคอครับไปน็อกเออร์นี่ด้วยครับ
นี่เลยครับที่มีปัญหาครับเพราะเคลื่อนตัวมาใหญ่ปะทะใหญ่ครับแล้ว
โอ้
MM เนี่ยอยู่ใกล้ๆ RQ มีปัญหาแล้วครับแล้ววงฟ้ากำลังเดินด้วยครับท่านผู้ชม
แล้วฟุกทีเอชมาแล้วดูครับแม่ปิกาชูครับไปตายวงจนได้แล้วฟุกทีเอชมาด้านหลังแล้วยังไงสเปรย์อูซี่
โอ้จะลูดแล้วครับฟุกเทสบอกให้จัดการให้ตรงนี้ให้เก็บทางเออร์นี่ออกจากเกมไปแล้ว G9 โดนระเบิดด้วยครับแล้ว G9 อยู่นอกวง RRQ ไม่น่ารอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหรอดยาได้หายครับไปเก็บคิวนิวเอสของ IMPORTANT ไปครับตอนนี้ G9 พยายามปั๊มยาสู้อยู่ ยังไงเลยครับตัวนี้แล้วนิมครับไปเก็บ
โอ
QIT ของ AW Sport ไป
้
SCZ ตัวระเบิดน็อกไปจากบูชาร์ก
นี่ครับมาท้าเยือนในบ้านเกิดเขาโดนระเบิดน็อกไปครับแล้วไดฮาร์ดน็อกวง้ไปแจสเปอร์โดนน็อกจากกิวี่ไปเหมือนกันพาวเวอร์แปลกๆก็มาแล้วจังหวะนี้ยิงมาสเปรย์ของฟุกเทสไปเก็บเบียร์11ออกจากเกมไป
โอ
RRQ รู้สึกจะเหลือแค่ G9 คนเดียวแล้วดูสึกพยายามจะปั๊มสู้วงอยู่
ใช่ครับ ดูลิง TH ครับเข้ามาพร้อมครบ4และ CZ ไปตายวงเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกับดาฮาร์ไปตายวงเหมือนกันแล้วดูครับแม่ไอซ์
อุ้ย
ไปโดนน็อกจาก คิมซิวะ88นะครับ
G9 น็อกวงไปแล้วครับแล้วเหลือ D2E คนนะพี่อาร์ตครับเหลือ
เอ้ย
D2E คนหนึ่งแล้วดูครับจอนี้เควินครับไปน็อกราซิโอโดเกลจากเกมไปแล้วคาวินครับตัวเองก็ตายวงไปแล้วคิมศิวะครับไปน็อกคังกิวี่ของ Power 88 เหมือนกันแล้วฟุกทีเอสจะเดินมาแล้วคิวจอนี้ไปน็อกกอไผ่ของ Power 88 ยิงกันแล้ว G9 ไหลตายวงไปแล้วครับตอนนี้11ทีม23ชีวิตแล้วคิวเก็บไอซ์ไปจำนวนทีมเหลือเยอะแต่จำนวนผู้เล่นเหลือน้อยมากครับพี่อาร์ตและ
อ่า ใช่ครับผม
MITS อยู่ในวงครับ
โอ้โหดูครับ D2E ปั๊มยาสู้ก่อนฮะ17 ชิ้นนะฮะ First Aid
แม่ขนโรงพยาบาลมาตั้งตรงนี้ฮะสำหรับ D2E
ครับผมนะฮะ
ผมบอกเลยว่าไม่มีทางเลือกแล้วครับแล้วปั๊มสู้คือรอเวลาเท่านั้นแหละสำหรับ D2E ครับแล้วในเมืองตอนนี้ว่าไงครับอาติจะเดินต่อเฟสแคนก็ต้องเดินมาอาติวงบีบมาแล้วด้านหน้ารอรับอยู่จุกแอ็กน็อกวินทอเลสด้านกายไปน็อกจุกแอ็กเทดน็อกมา
ใช่ใช่ครับ ทางฝั่งนี้อาติครับแม่พยายามสโคปดูอยู่แล้วไหนใครวนๆอยู่เรียบร้อยครับแม่โดนน็อกไปโดยเบอริลโอ้แล้วโดนยิงเขามา
อุ้ย นี่แหละครับโดนมาท้าเยือนถึงบูสแคมป์ครับบูสแล้วดูฮะเอเมเนสบอกว่าสบายๆครับบ้านอยู่กลางวงอีกแล้วครับ
โอ้โห สบายสบาย นี่แหละครับเหลือ9ทีมนะครับกับ18ชีวิตแล้วดูหายไปอีกหนึ่งครับเป็นอาติครับไปเก็บคิวมารุฟ้าจากเกมไปแล้วได้กายลุกขึ้นมาบอลไหนอาติอยู่ไหนยังไง
เอาแล้วปอนไซครับกาวนี้กลายเป็นเอเมเนสนะ310
เรียบร้อยครับบอลใส่
60 องศาเหมือนกัน
ครับผม
ยิงทั่วทิศทางครับแล้วปอนไซไปเก็บอาติออกจากเกมไปแล้วแดดกายต้องคานต่อวงมา MM ไปน็อกวินทอเลสไปแล้วยิงต่อมาแดดกายกดไปแดดกายกดไปน็อกหนึ่งแดดกายกดต่อเป็นยังไงล่ะน็อกสองได้แดดกายฮะตัวสำรองของเฟสแคนนะพี่อาร์ตนะสุดยอดไปเลยแล้วสุดท้ายไม่เหลือไม่รอดฮะสโตนบอกเดี๋ยวจบพอแล้วตรงนี้ฮะแดดกายโดนสโตน
เฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆ เถอะ เรียบร้อย
headshot ไป
บอกยิงไม่ต้องยากฮะแต่ 100%
ครับ ในช่วงนี้เขายิงกันอยู่ตรงนี้ฮะ D2E ยังคง first aid อยู่
ยังคง first aid อยู่
น่าจะใกล้หมดแล้วนะฮะน่าจะใกล้หมดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหแล้ววงบีบเข้าบ้านอะ อะไรกันขนาดนั้นล่ะท่านผู้ชมแล้วลุนฟุก TH ไปน็อกสปอนอ้าว
เอา แล้วครับ
เวรของกรรมตรงนี้ครับ
กรรมของเวนอีกแล้วครับแต่ไม่รอดแล้วตรงนี้ก็สโตนครับมายิงตัดตุ่มน็อกฟุกทีเอสไปแล้วเป็นคอจอนี้ไปน็อกรถเฟียสตากาเรียบร้อยฮะมาอีกแล้วครับ
คือลิงก์คือตัวปัญหาของ MITH ครับตอนนี้ครับ
สโตนว่าไงสโตนเปิดประตูก่อนครับแล้วได้น็อกอยู่2แล้วสโตนเหลือคนเดียวครับแล้วพาวเวอร์ 8ครับ
อุ้ยน็อกนอกบ้านหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับสโตนเหลือคนเดียวครับท่านผู้ชมครับ
เวนครับ
กรรมของเวนนะ
อ้าวแล้วครับผมตรงนี้ลิงก์คือทีมเดียวที่รู้ข้อมูลของ MITH นะครับ
แล้วพยายามขยับตามวงครับพี่อาร์ตครับขยับตามวงฮะ MM เนี่ยเข้าไปก่อนแล้วเป็นคอนี่ขอบอก first aid สักอันพี่เดี๋ยวตามเข้าไปแล้วตามเข้ามาแล้วตรงนี้ครับแล้วสโตนครับชุบขึ้นมาได้1ครับแล้วก็จะชุบขึ้นมาอีก1ครับเอาละฮะแล้วล็อกนี่ก็ปั๊มสู้วงเหมือนกันก้ลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยปั๊มกันนี่ผมบอกเลยว่าสวดมนต์ใครตายก่อนนะตอนนี้
เอาแล้ว โอ ใช่ครับเปลี่ยนบ้านนิดนึงฮะแม่สโตนครับโอ้ยเห็นว่าแวบ
เฮ้ย แล้วนิมครับตายไปแล้วครับตอนนี้เหลือ6ทีกับ10ชีวิตสโตนได้ยินเสียงล็อกไม่มีเวลาปั๊มสโตนออกมาที่เด็ดที่ขาดกว่าแล้วสโตนเก็บล็อกจากเกมไปเหลือ5ทีมกับ9ชีวิต
เอาละครับท่านผู้ชมครับ top five ครับตอนนี้ครับ Link TH Concentrate MITH ครับแล้ว RRQ Athena
อุ้ยแล้วคิวสิวะ
ยังอยู่
ยาหมดก่อนฮะเหลือ4ทีมกับ8ชีวิต
ไปแล้วฮะ โอ้โห
D2E เหลืออันสุดท้ายปอใส่ระเบิดน็อกฟุก TS ไปแล้วว่าไงฮะ
เอาละครับ
MITH จะไดเข้าบ้านสำคัญจะไดเข้าบ้านสำคัญ กับลิง TS แล้ว
ปอนใส่ครับ
ปอใส่ดึงจังหวะแล้วระเบิดน็อกใส่หน้าครับเป็นรถเฟียนระเบิดน็อกตัวเองโอ้โหแล้ว D2E ตายแล้วจบอันดับ4ไปลำบากแล้วอาร์วินคอดึงจังหวะอาร์วินคอดึงจังหวะระเบิดกันเองไปแล้วสโตนระเบิดยัดเข้าไปในบ้านอาร์วินคอหลบระเบิดนี่ปอนไซไหลตายไปแล้วรถเฟียสไประเบิดโดนเพื่อนแล้วสโตนดึงจังหวะสโตนหนังอินเดียหน้าต่างรถเฟียสไปน็อก MM ได้
โอ้รถเฟียสนะเมื่อกี้ปาระเบิดน็อกเพื่อนไปแต่ยังแก้ตัวได้ตรงนี้แล้วรถเฟียสครับได้ QMM ไปทันทีแล้วปาระเบิดพยายามจะยัดเข้าไป
โอ้ย ไม่น่ารอดจังหวะนี้แล้วดูครับ2ทีมสุดท้าย MITH กำลังจะเป็นแชมป์ MITH กำลังจะปิดแชมป์เรียบร้อยฮะ
โอ้โห
MITH
เอาจนได้เลยครับเหมือนนึกว่าจะพลาดอีกครั้งหนึ่งสำหรับ MITH นะครับเป็นแชมป์ใน
โอ้ต้องบอกว่า
map Sanhok ครับ
จริงครับสวยงามมากครับแล้วมีไปทั้งหมด7 คิว
7 kill Link TH ครับ5 kill ครับ Concentrate ครับมีทั้งหมดเดี๋ยว5 kill เหมือนกันครับแล้วตามมาที่
ถูกต้องครับ
RQ นี่ถือว่าเขาประคองแต้มได้ดีเหมือนกันนะ
โรงพยาบาลนะ D2E ไปตั้งอยู่เมื่อกี้
คนมาทั้งแพทย์ตรงนี้
ครับผม
แพทย์ทั้งโรงพยาบาลตรงนี้ครับแล้วดูครับแม่
ใกล้แล้วนะฮะตอนนี้เส้นทางครับดูฮะสีเขียวที่เรา ไฮไลท์ไว้ด้านบนนะฮะแน่นอนครับตอนนี้อันที่1เนี่ยคือ RRQ Athena นะครับซึ่งลุ้น
ครับผม
ในการได้สิทธิ์เป็นตัวแทนนะครับ
โอ้โห
134 คะแนนตามมาด้วยอันดับที่ 2 อย่าง MITH นั่นเองนะครับ
ครับ
129 คะแนนโอห่างกันในตรงนี้ไม่ถึง 10 คะแนนนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วลงมาตรงนี้ตามมาด้วยมี JR ฮะไม่น่าเชื่อทีมนี้นะฮะคะแนนพวกเขาเนี่ยอยู่ที่100ต้นๆครับ 108 FaZe Clan 99 ครับ
ครับผม
98 คะแนนของ Q Confirm ครับ Link TH 80 King of Gamer Club 79 เท่ากับ
โอ้โห ครับ
Sharper Esport อันดับ
โอ้
8 ครับ
ต้องบอกว่าทีมที่ได้ลุ้นเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ Qconfirm ขึ้นไปนะ1 แชมป์นะ
ครับผม 1แชมป์เพราะมัน
1 แชมป์
20
ถูกต้องฮะก็บอกเลยว่า1แชมป์กับ kill สัก5 kill สัก10 kill นี่ก็จะการันตีขึ้นไปแทนที่นะครับถ้าเกิด MITH เนี่ยพลาดท่าไปนะครับ
ถูกต้องฮะ
แล้วก็มาเป็นอันดับ5นะฮะนี่ฮะ Qconfirm 98 แต้มอันดับ6เป็น Link TS 80 แต้มครับอันดับ7เป็น KOG 79 แต้มเท่ากันกับ Sharper Esport นะครับ
ใช่ครับพี่อาร์ตนะ
และอันดับ9นะครับผม Power 88 KPS ครับ72 74 แต้มนะครับอันดับ10เป็น Purple Mood นะ72 แต้ม11เป็น FW Esport 60 แต้ม 12 เป็น
ครับ
Wildcan นะครับ59 แต้ม13 เป็น Important นะครับผม58 แต้ม14 เป็น Sad Boy ฮะ45 แต้ม15 เป็น Concentrate 44 แต้มนะครับแล้วก็16ฮะสนิมไฮคอร์ที่ลูดลงมาเลยนะ
ใช่ครับ
มีเพียงแค่41 แต้มนะครับ
โอ้โห